สวยมากลุงประเสริฐครับ สวยมากโอ้ยสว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 ยนี่เขาเรียกดอกอะไรครับ
เป็นดอกเฮลิโคเนียขนาดยักษ์นะ
เฮลิคอเนียยักษ์
ครับ
อย่างเงี้ยถ้าผมจะซื้อเนี่ยดอกอย่างเงี้ยกี่บาท
หนึ่งร้อยครับ
ดอกหนึ่งร้อย
ครับผม
ที่นี่คือสวนอะไรครับ
ส่วนเฮลิโคเนียมาตัดดอกเขตร้อนนะ
สวนไม้ตัดดอกเขตร้อนปกติคนมาซื้อวันละกี่ดอกเงี้ย
เอาใจ ก็เป็นร้อยฮะ
เป็นร้อย
ก็รวมๆกันหลายอย่างหลายชนิดอะไรเป็นร้อย
แสดงว่าอาชีพนี้จับรายได้หลักแสนได้ต่อเดือนอลังการมากนะผมและนี่คือดอกพันเดียวนะมีหลายพันมาก
มีเยอะมีเยอะฮะ
เออจะพามาดูสวนของลุงประเสริฐครับไม้ตัดดอกเขตร้อนอย่างเงี้ยครับจะพามาดูวิธีการปลูก
ผสมพันธุ์แล้วปลูก
ผสมพันธุ์ทำยังไงให้มันเอาไปขายดอกละร้อยบาทดอกละสามสิบบาทจับรายได้หลักแสนต่อเดือนคุณลุงประเสริฐสอนเลยไหมครับวันนี้
อ๋อสอนได้ครับไม่มีปัญหาครับ
เพราะว่าคุณลุงเป็น เอฟ ซี เออใช่ไหมครับ
ครับผม
สดชื่นไหมครับ
สดชื่นนะ
สดชื่น หน่อเท่าไหร่ต้นเนี้ย
หมื่น
หน่อละหมื่น
นำเข้ามานานแล้วหลายปีแล้วครับ
โอ้ยหน่อละหมื่น
นี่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 ติดเม็ดแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาติดเม็ดก็จะเป็นอย่างเงี้ย
แล้วอย่างนี้คือยังไง
เนี่ยเม็ดที่เขาติดออกมาแล้วเนี่ย เนี่ย
อ๋อ
เนี่ยเอาเอา
นำเข้ามาเพื่อจะทำเอาสีผสมกันเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่
ให้มันเป็นแดงผสมเขียวอันนี้คือสีล้วนๆของเขาอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ครับอันนี้เข้ามาอย่างนี้เลยสีพื้นพื้นเขา
แล้วเราคือไงล่ะ
มันชื่อเมียนา Yellow ตัวนี้
ชื่ออะไรนะครับ
เมียนา Yellow
เมียหน้า Yellow หุ้ย
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ตั้งชื่อคือลูกผสมใหม่เดี๋ยวก็จะยาวมันนี่นี่ช่อยาวมาก
พอผสมใหม่มาเป็นแบบนี้เลย
แต่นี้ก็สีชมพูอ่อนๆนะ
แล้วก็มาผสมสองต้นสองพัน
ครับ
กลายเป็นแดงผสมเขียว
เขียว นะ
ซึ่งวันนี้จะสอนวิธีผสมด้วยขั้นตอนแรกนี่เลย ไม้แคะหูไปซื้อมาเลยอย่าเพิ่งใช้ ใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่
เนี่ยคือวิธีบ้านๆนะ
อ่าเราคิดเอาเองว่าจะทำยังไงมันผสมยากก็จะดึงตะพูกมายังไงแล้วจะทำยังไงอะไรเงี้ยเคลียร์เกสรแล้ว
นี่คือเกสรเหรออันนี้เราเอาเกสรตัวผู้ไม้แคะหูเลยนี่ไม่ใช่ขี้หูนะ
อ่า ไม่ใช่ขี้หูไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ขี้หูนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ขี้หูนะอันนี้ล้ำค่าเลย
ใช่
นี่เกสรตัวผู้ครับลงไปครับแล้วทำไงครับ
แล้วก็แล้วก็มาผสมกับดอกนี้ อันนี้เป็นตัวเมีย
คือสมมุติเราเอาต้นสีเขียวมาแต่แล้วก็เราสมมติต้นนี้เป็นต้นสีแดง
ใช่ ใช่
เราก็จะมาผสมใช่ไหมครับ
ใช่ไอ้ตัวนี้คือแม่ละ
แม่
ไอ้ตัวนั้นคือพ่อละไอ้นี่ตัวนี้
พ่อ อันนี้คือพ่อ
ใช่
แล้วไงต่อครับ
แล้วก็
โหความรู้ล้วนๆสุดยอดมาก
แล้วเราก็จะจับอย่างนี้
นี่คุณมาใกล้ๆเร็ว
แล้ววิธีการวิธีการยังไงจะเอาเกสรตัวผู้ออกจากต้นนี้
อ่า นี่นี่
เราก็ต้องกด
กดอะไรอะ
กดแล้วตัวผู้มันจะออกมา
ก็คือบีบลงไปเหรอ
ต้องกดตรงล่างมันนี้ฮะ
กดหลังตรงเนี้ย
เพื่อมันเด้งออกมา
กดหลังแล้วตรงเนี้ยคือจะงอยที่ออกมาเนี่ยคุณดูดิ
นี่นี่คือตัวเมียละ
นี่ตัวเมีย
แล้วก็เอาเกสรตัวผู้มาเคลียร์ตรงนี้ฮะ
เนี่ยคือกดตรงนี้ไปแล้วมันจะโผล่ออกมา
อ่าใช่
แล้วตรงนี้คือที่ออกมาคือตัวเมียใช่ไหม
นี่ตัวผู้นี่ตัว
ตัวผู้
ไอ้ที่ออกมาตัวเมียแต่ตัวนี้ตัวผู้ใช่
แล้วก็มาจิ้มจิ้มกันอย่างเงี้ย
ครับผม
ได้เลย
ได้เลยแล้วมันก็จะติดเม็ด
ติดเม็ด
ฮะแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้อ่าเนี่ยเนี่ยเริ่มเริ่มเริ่มจะใหญ่ถ้าถ้าไม่ใหญ่ก็จะจะแฟบไป
เนี่ย เนี่ย ได้เม็ดมาแล้วไงต่อครับ
ผมก็ต้องรอให้มันแก่
แก่
แก่ก็จะเป็นสีม่วง
สีม่วงมีไหมครับ
สีม่วง
เออสดชื่นครับขั้นตอนต่อไปครับเราจะพาไปดูวิธีการผสมพันธุ์นะครับดอกนี้นะครับไปครับแล้วผมจะขานทำไม <laughs> ไปนะครับเราก็บุกป่าไปนะครับวันนี้นะครับเออสดชื่นนะครับอยู่ที่กลุ่ม
นี่ฮะ <coughs>
ไม้ตัดดอกเขตร้อนนะครับตากล้องคุณมาได้ไหมครับนี่นะครับใครดูถึงตรงนี้นะครับเป็นกำลังใจให้เอิร์ธง่ายๆเลยครับบอกเลยครับว่าเป็น เอฟ ซี เอิร์ธจากจังหวัดอะไรนะครับบอกความรู้สึกต่อคลิปนี้ด้วยนะครับมาเลย
อันนี้แก้แล้วครับ อันนี้ออกซี่แล้วฮะ
นี่ไงแล้วต้องห่อไว้อย่างนี้ใช่ไหมครับ
เนี่ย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 แก้เริ่มเริ่มนะ
อุ้ยพอพอแก่แล้วมันเป็นสีอย่างนี้เลยอะ
นี่แก้แล้ว
ทำไมต้องห่อครับ
นกกินนะ
นกกินเลยอย่างเงี้ย
นกกินหมดนะ
ออกสีม่วงเลยดูสิ
อันนี้เริ่มแก่แล้วเดี๋ยวก็เก็บได้
ม่วงม่วงเนอะสวยเลยอะ
ใช่อันนี้แก่แล้ว
แก่แล้วพอมันแก่แล้วทำไงต่ออย่างเงี้ย
แต่ก็เก็บเก็บมาไปแช่น้ำไว้ให้มันตรงนี้มันเอ้ยมันยุ่ยอ่ะแล้วก็
เออ
เนื้อมันออก
แล้วเราก็มาปลูกลงดินใหม่เหรอครับ
ต้องต้องเพาะในพิษมอนนะ
พีชมอสใครอยากดูวิธีการทำพีชมอสบอกไปดูได้เลยวิธีการที่เขาปลูกผักผักสลัดอะ
อ่านั่นแหละนั่นแหละ
เอาไปใส่ในพีชมอส
ใส่ไว้นั้นแหละ
เรียบร้อยแล้วไปไงต่อ
ก็ เอาน้ำราดไปแล้วก็ฟางเอาอะไรคลุมไว้
แล้วก็มาลงดินเหรอ
ไม่ลงยังไม่ลงคือให้เขาแตกเป็นต้นก่อน
แล้วทำไง แต่เป็นต้นแล้วไงต่อครับ
ก็เกือบปีอ่ะ ก็เอามาถึงจะเอามาลงดินให้มันใหญ่แล้วถึงจะเอามาลงดิน
ฮ่าหนึ่งปี
เกือบเกือบปีฮะ
เกือบปี
เกือบปี
ไม่มีใช่ไหม
ไม่ไม่เกือบปีเพิ่งจะโผล่นะ
เข้าใจแล้วทำไมเขาขายต้นที่ไปซื้อจากต่างประเทศต้นละหมื่น
นะ
ปีหนึ่งเพิ่งโผล่พ้นออกมาเหรอ
ใช่พอโยเลี้ยงไปอีกประมาณครึ่งปีก็จะได้ประมาณสัก
แล้ว
ยาวกว่านี้หน่อยก็เราก็เอามาลงดินได้นะ
ปีครึ่งได้แค่นี้ ถึงไหม
ถึงถึง
ปีครึ่งได้ต้นแค่นี้
ตั้งแต่เริ่มเพาะมานะ
ตั้งแต่เริ่มเพาะ
อ่า
ต้องใช้ความใจรักอดทนขนาดไหน
เซ็กซี่พิงค์
เซ็กซี่พิงค์นี่ชื่อเซ็กซี่มาก
อ่ะอันนี้ที่กำลัง
เป็นชมพูแบบเซ็กซี่อันนี้คือผสมเองไหมครับ
อันนี้อันนี้พันธุ์เดิมฮะ
พันเดิมแล้วก็
ที่ที่พอมาผสมปุ๊บก็จะก็ซื้อตลาดทั่วไปอะ
ทั่วไปเขาชอบกันแล้ว
นอกนอกก็ชอบอยู่แล้ว
อย่างนี้ดอกเท่าไหร่
สามสิบเหมือนกันนะ
สามสิบบาท
ที่นี่ fix ราคาเลยฮะสามสิบ
สามสิบ
ช่อห้อยสามสิบทั้งหมด
พอห้อยสามสิบทั้งหมด
มันเป็นตลาดอย่างแคบแต่ว่ามันเป็นตลาดสูงหมายถึงว่าคนใช้อะต้องมีคนอีกระดับนึงไปปักใจกันเล็กก็ปักไม่ได้มันต้องเป็นแจกันเอาโถงใหญ่ๆให้เก้าๆหรืออะไรนี่มันก็สวย
อ่า เขาเรียกว่าตลาดเฉพาะกลุ่มแต่มีกลุ่มที่ต้องการซึ่งต้องการเนี่ยต้องการในราคาที่มันสูงเพราะว่าเอาไปทำแบบงานใหญ่ๆใช้เวลานะปีครึ่งจะได้ต้นเท่านี้แต่ระหว่างปีหนึ่งเราไม่รู้เลยว่าไอ้ต้นนั้นมันจะเป็นหรือเปล่า
อ่าใช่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  ใช่ใช่ใช่เราเราไม่ใช่ร้อยเมตรอาจจะขึ้นนักสามสิบ
มันไม่รอดลอยด้วย สาม ใช่แล้วเมื่อสามสิบปีที่แล้วคิดยังไงครับคิดยังไงทำอย่างเงี้ย
อ่า มันผมทำอย่างอื่นมาทุกอย่างนะเมื่อก่อนก็ทำมีปลูกพริกปลูกอ้อยปลูกข้าวโพดปลูกพุทราปลูกมะละกอทำหมดทุกอย่างแต่ไม่ชอบ
ครับ อืม
คือทำเพื่อหาเงินมาเลี้ยงครัวเลี้ยงพ่อแม่เลี้ยงเลี้ยงตัวเอง
ครับ
ทีนี้ยังไม่เจอจุดที่ชอบพอมาเจอจุดต้นนี้ปุ๊บดรมาลายแกมาปลูกที่ข้าวผูกคงแกเป็นนักวิชาการอยู่
อ่า ชอบเพราะมันสวยเหรอ
พอเห็นปุ๊บเฮ้ยมันถูกใจชอบเลยตรงนี้คือชอบเลยตลาดไม่มีก็ชอบ
เออ เออ
นะ
คือทำอันดับแรกไม่ได้คิดถึงตลาดด้วย
ไม่ได้คิดไม่ได้คิด
แค่ว่าใจรักใจชอบ
ใจรักใจชอบ
เริ่มจากความรักแล้วนะแล้วไงต่อครับ
ตั้งแต่ความรักปุ๊บเราก็เอามาปลูกไปคือไปซื้อพันธุ์เนี่ยต้อง ข้อแบบไปแค้นเขานะ
คือเขาไม่ขายง่ายๆด้วย
ไม่ขายง่ายนะไปแค้นกันมาแล้ว
ไปกี่วันได้พันมา
โอ้โหวิ่งเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่ประมาณสองเดือนซื้อมาประมาณก็หมดไปเป็นแสนเหมือนกันนะ
หมดเป็นแสน
ซื้อมาเนี่ยมันซื้อมาเยอะคือเราต้องปลูกให้เยอะแล้วก็คิดแล้วว่าต่อไปแล้วเขาไม่เขาเขาไม่รับซื้อเราเราต้องทำตลาดเองผมมาเพื่อไว้แล้ว
ทำตลาดเอง นี่คือ มีความ เขาเรียกว่ามีความรักมีความเพียรแล้วเริ่มมองแล้ว
ใช่ใช่เรารักเราชอบใครว่าอะไรไม่สนใจฮะ
อ่า คนเรานี่มันเริ่มจากความรักความเพียรแล้วมีจิตจดจ่อเพราะว่าต้องไงต้องมาศึกษาผสมพันธุ์เองต้องจดจ่อแล้วก็ต้องมีการที่เขาเตรียมการแก้ไขและหมายความว่าถ้าเราขายไม่ได้เราต้องทำตลาดเอง
อ่า เราต้องทำตลาดเอง
เดี๋ยวจะสอนถึงวิธีการทำตลาดด้วยใช่ไหมครับ
คือจริงๆแล้วพวกนี้ซื้อเป็นหน่อแต่ว่าที่เราผสมใหม่เนี่ยหมายถึงว่า
อ่า อ่า
เรายังไม่ได้เปิดตัวออกไปซื้อ
ซื้อหน่อได้ไหม
ได้ฮะเนี่ยเนี่ย
หน่อเท่าไหร่ถ้าอย่างเงี้ย
อันนี้หน่อร้อยห้าสิบบาทเอง
อ๋อร้อยห้าสิบบาทก็คือว่าเราเป็นพันธุ์แบบพื้นๆ
นะ เนี่ยเนี่ยขุดไปก็จะมีหน่อไปใช่ใช่
ถูกถูกต้องไหม อ่า
แล้วก็เราก็ไปปลูกฮะ
ก็คือปลูกมัน
ขุดหลุมปลูกธรรมดาไร่ยังปลูกสี่ร้อยต้นสองเมตรคูณสองเมตรความกว้างห่าง
ไร่คือสี่ร้อยต้น
สองเมตร
สองเมตรคูณสองเมตรเว้นไปเลยเว้นไปเลยเขาชอบน้ำชอบแห้งชอบยังไง
คูณสองเมตร ใช่ ชอบน้ำ
ชอบน้ำ
ไม่ชอบน้ำท่วมขังน้ำผ่าน
เนี่ยผมกำลังตะลึงในความมันสวยอะต้นนี้กี่ปีแล้วเนี่ย
อืม กอเนี้ยจริงๆแล้วมันเป็นกอเดียวนะกอแม่อยู่ตรงนี้
ก่อนแม่
สิบเจ็ดปีนะเขาย้ายออกไปขยายออกไปอ่ามันจะเป็น
ย้ายไปอย่างเงี้ยนี่คือสิบเจ็ดปีแล้วทำมาแล้วสิบเจ็ดปีจับรายได้อย่างเงี้ยมาแล้วสิบเจ็ดปี
เจ็ดปีทั้งหมดเลยนะสิบเจ็ดปี
เกิดมาเพิ่งเคยรู้ว่ามันมีแบบนี้ในในในประเทศไทยนะคุณดูดิ นี่คือ
เป็นไม้นำเข้าจากฮาวายเทมเพลส
เทมเพลตอย่างเงี้ยดอกเท่าไหร่
สามสิบบาทนะนั่น
สามสิบบาท
อันนี้
แบบนี้
ฮะ
วิธีการให้น้ำครับเมื่อเราสมมติผมอยากจะทำไม่ได้ไปผสมพันธุ์ มาซื้อพันธุ์เอาแต่ลุงประเสริฐเขาไม่ได้เน้นขายพันธุ์นะครับตรงนี้ที่บอกเลยคือเขาเน้นตัดดอกขาย
ต้องดูการตลาดดูอะไรก่อนผมไม่ใช่ว่ามาถึงคุณผมเยอะคุณเอ้ยยุคุณซื้อไปเลยสองร้อยสามร้อยต้นนะผมก็ได้ดีอยู่คนเดียวคุณเอาไปคุณไม่มีตลาดคุณจะไปขายที่ไหนแต่ใครมาซื้อต้นสองต้นสามต้นโอเคไม่มีปัญหาสิบต้นอะไรเราไม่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 ว่ากันไปปลูกสวย
ได้ถ้าจะซื้อไปปลูกเล่นๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวท้ายคลิปลุงประเสริฐจะให้เบอร์เลยวิธีการให้น้ำครับคือยังไงแต่ผมสังเกตแล้วคือปลูกในร่อง
ใช่ สองคูณสอง ปลูกในร่องฮะ
คือ
ก็รถไถลอกลอกร่องอ้อยร่องอ้อยอะไร
ร่องอ้อยเหมือนร่องอ้อยครับ
นะแล้วก็ปลูกตรงกลางร่องเลย
แล้วก็
แล้วก็เอาใส่ใช่เราก็ลากสายยางจากฝั่งนู้นตรงนู้นมันจะมีเมน
สองเมตรคูณสองเมตร อ่า
เราก็จะมีท่อต่อข้ามมาฝั่งนี้
ครับ
แล้วก็ปล่อยวางเอาน้ำวางไว้นี่ก็มันก็
ปล่อยน้ำคือให้น้ำไหลร่องนี้ไปเลย
ไปเลยฮะ
ปล่อยเท่าไหร่
ร่องนี้ประมาณสิบห้านาที
สิบห้านาที
ประมาณนี้เนี่ยประมาณสี่วันหนึ่งห้าวัน
สี่วันถึงห้าวัน
สี่ห้าวัน
หมายถึงยังไงครับ
ปนะว่าจะปล่อยอีกรอบอ่ะคือให้ดินว่าดินจะแห้งอ่ะเราไม่ได้ให้ทุกวัน
อ๋ออ๋อเข้าใจแล้ววิธีการให้ให้นานหน่อยสิบห้านาทีปล่อยไปเลยปล่อยไปเลยให้มันแบบ
ปล่อยไปเลย พอดินแห้งใช่พอดินมันแห้งแบบเนี้ยเราก็เปิดต่อ
มีน้ำขังอ่ะพูดง่ายๆ ซึ่งก็ประมาณ สี่ห้าวัน
สี่ห้าวัน
ก็มาเปิดต่อ
สิบเจ็ดปีนะแปลงเนี้ยที่เห็นนะ
สิบเจ็ดปีเพราะมันจะขึ้นแทงหน่อขึ้นไปเรื่อยขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่มันก็จะไปของมันเรื่อย
ก็คือว่า อ่า
เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาหลังร่องเนี่ยมันก็เดินไปหากัน
หากันไปเอง
ใช่แล้วก็เนี้ยเราก็ตัดเป็นตรงเนี้ยใบก็ทับถมไว้ข้างล่างมันก็จะเป็นปุ๋ยนี่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยมาเป็นสิบกว่าปีแล้วเนี่ย
ปุ๋ยไม่ต้องมี
ใช่เลยอันนี้ไม่มียาเข้ามาแปะเปื้อนสักนิดเดียวสิบกว่าปีนะ
มันยากในก่อนในการเริ่มต้นผมรู้และอันเนี้ยยากตรงไหนตลาด
ตลาดใช่
ตลาดผมมองว่า
ใช่
คนที่ทำอาชีพนี้เมื่อสามสิบกว่าปีคิดยังไงถึงทำแล้วเจอตลาดได้เร็วไหมครับ
สี่ปี
ฮะ
แม่ผมนี่พ่อผมนี่โอ้ยเที่ยงทะเลาะกันแบบคนรอบข้างนี่ว่าแบบปลูกอะไรวะกินก็ไม่ได้ขายก็ไม่ได้เนี่ย
คือช่วงแรกอะปลูกไม้อย่างอื่นอยู่แล้วทุกอย่างที่มันขายได้
ขายได้
อยู่ดีเอาที่มาทำปลูกไม้ที่ขายไม่ได้เลย
สี่ปี
แล้วทำยังไงเอาสี่ปีแล้วมันขายได้ยังไงตอนนั้นอะ
ผมแบกไปแต่ใจผมอะผมรักผมก็ไม่ว่าผมก็เฉยๆ
ใช่เลย
ไม่อะไรเฉยอย่างใครออกไปคนก็ว่าโอ้ยว่ากันทั่วไปหมดแหละ
เพราะลุงประเสริฐลุงประเสริฐพี่ประเสริฐปลูกอะไร
ปลูกอะไรเออปลูกอะไร
ขายก็ไม่ได้ลุงประเสริฐบอกว่า
ไม่ได้
ไม่เป็นไรผมรัก
ใจชอบ
ผมจะสู้
ใช่ ก็คือ
สู้ทุกวันด้วยความรัก
ใช่
สี่ปี
สี่ปี
คือปีเดียวมันก็ออกออกผลแล้วออกดอกให้ใคร
ให้ผลหัวแดงสวยเต็มดงเลย
แล้วปีแรกตัวดำดงขายได้ไหม
ไม่ได้อะ
ทำไงอะ
ไม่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 เสียใจนะ
อ่า
ก็ให้น้ำทำบำรุงมันดีอยู่ตลอดแหละ
อืม
แล้วก็เอ้ยทำไงมานั่งคุยกับเพื่อนๆนั้นปลูกอยู่แปลงโน้นก็ประมาณสามไร่
โอ้ครั้งแรกลงทุนจัดไปเลยครับสามไร่ครับ เป็นไงครับ
สามไร่ก็ลงไปเกือบ
ออกดอกสวยสามไร่เลยครับ
เกือบสองแสน
ลงทุนไปสองแสน
เกือบเกือบอะ
แต่ขายได้ถ้ามันขายได้จริงก็คืนทุนเลย
ก็คืนทุน
แต่ขายไม่ได้นะส
ก็ ขายไม่ได้ขายไม่ได้ก็ผมแบกไปตลาดไทยแบกไปสี่มุมเมือง
ิ แบกคือไปเลย
แบกดอกเนี่ยไปแม่แม่ค้าดูแม่ค้ายังไม่รู้จัก
แม่ค้าบอกลุงประเสริฐครับ
เฮ้ย ดอกอะไรเนี่ย
ลุงประเสริฐเอาอะไรมาครับ
อ่าใช่มีแต่เขารู้จักแล้วกล้วยไม้ดอกดาวเรืองดอกกุหลาบแค่นั้นแหละ
แล้วจะขายได้ไหมครับเขาก็คงคิดอย่างนี้
แล้วก็ไปคุยดอก ไปคุยดรมารัตพอดีเขาก็เลยให้อาจารย์มาสอนอาจารย์สอนจัดดอกไม้วันละแปดพันเรียนมา
สอนคือ ไปเรียนสอนทำดอกไม้
สอนจัดดอกไม้หน้าผมไม่น่าจะจัดดอกไม้ หาความรู้ได้เยอะดีอะ
ทำไมถึงชอบดูผมผมอยากรู้
ก็คือแบบไปที่ไหนก็เออเราได้รู้ข้อมูลจากตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ยก็ทำให้ดูแล้วก็จำหลายๆอย่างก็ดี
อ่า อ่า แล้วผมคุยกับเขาแล้วก็เอออยากสอนอะไรเดี๋ยวเขาสอนให้หมดเลย
อ่า
จากการที่เขาล้มมาสี่ปี
สี่ปี
เรียกว่าล้มเลยอะล้มแบบโดนคนว่าเลยอะ
ไม่ โอ้โห พอเขาว่าปุ๊บผมมีกำลังใจขึ้นอีก
เอ้า
ผมผมไม่ไม่ได้ลดลงผมก็ต้อง
ทำไมว่าแล้วมีกำลังใจขึ้น
ผมต้องทำให้ได้คือเราจะไม่นับหนึ่งใหม่ตลอด
อ่า
ต้องไปให้มันแบบสุดกันสุดเดชไปอะ
สุดฤทธิ์สุดเดชไป
สุดฤทธิ์สุดเดชไปเลยอะ สู้จนไปเรียนสอนดอกไม้มาก็ไปเลิกจัดฟรีอยู่เป็นปีไม่ได้ไปคิดตังค์เขาเลย
เป็นปี
โรงเรียนโรงแรมวัดเนี้ย ไปหมด
คือผมมองแล้ว
งานเกษตรกำแพงแสนเนี่ยยังไม่มีตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งเลยผมไปจัดมา
โอ้โห คือผมมองแล้วว่า คุณลุงประเสริฐเริ่มต้นจากรัก
รักต้องใจรัก
มีความเพียร
ใช่
มีจิตจดจ่อ มีการแก้ไขแล้วเนี่ย มันถึงสำเร็จไง แก้ไขคือไงไม่มีตลาดปึ้งทำไง
ใช่
เอาเลยเรียนจัดดอกไม้ตอนนั้นเรียนกี่บาท
วันละแปดพัน
เรียน แปดพันเพื่อจะจัดดอกไม้ให้เป็นเพื่อไปจัดให้เขาฟรี
ฟรี
ตามงานโรงแรม
โรงแรมโรงเรียนวัดบ้านงานแต่งงานอะไรก็จัดให้ฟรีหมด
นี่คือการหาตลาด
เป็นปี
หนึ่งปี หลังจากจัดให้ฟรีแล้วเป็นไงครับ
ก็มีคนรู้จักคนจะรู้จักว่าเออเฮ้ยไม้นี่มันจัดงานได้จัดงานโน้นนั่นนี่ก็สวยนะเขาก็สวยเขาก็ไม่เคยเห็นไม้ไม่เคยเห็นไม้เขาก็สวยกันทั้งหมดเนี่ยใครเห็นก็สวย
อ่ะ แปลกอะเนาะ อืม สุดยอด
เพราะเพราะ เราไปจัดให้แบบ
สุดยอด อันเนี้ยดอกไม้ส่วนคุณอะรักของไม้ฮ่าแน่เอาไปขายแบบเนี้ยแบบเนี้ยเอาไปทำเป็นข้าวยำใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
ถ้าไปทำเป็นข้าวยำเนี่ยโหอร่อยดีนักแลเอาไปประดับก็ได้
อันนี้ขิงตัดดอกโดยเฉพาะ
เหรอ
ไม่ใช่ขิงกินนะ
อ๋อ นี่ดอกเท่าไหร่ครับ
นี่สิบห้าบาท
อุ้ยสวยมาก
แล้วก็มีขิงจังแล้วก็มีขิงจังก็ขิง
โอ้ เรียบร้อยผมได้ขิงชมพูด้วยสวยมาก เดี๋ยวแม่ดีใจแน่เลยเดี๋ยวถ่ายรูปเขาดูก่อน ว่าต้นโตขึ้นมาเป็นอย่างนี้นี่ขิงชมพูนะครับเอิร์ธจะซื้อไปให้แม่เอิร์ธนี่ สวยมากต้นนี้วันนี้เอิร์ธสดชื่นนะครับอุดหนุนลุงประเสริฐนะครับขอบคุณมากๆนอกจากมาให้ความรู้แล้วขุดให้ผมกับมือถ้าใครจะมาที่สวนอ่ะ อยากได้ต้นที่ทำไปผมได้ไหมชี้แล้วเอาไปอย่างเงี้ยได้ไหม
ได้ได้ได้
แล้วลุงจะได้กำไรเหรอต้นสี่พันขายสองร้อยสามร้อยเนี่ย
ก็คนอยากได้ก็โอเคเราไม่ได้เน้นขายต้น
ประเสริฐมากครับขออนุญาตรับไว้นะครับครับนี่ไปกันครับสดชื่นเหลือเกิน
นะครับ
มีไม้ตัดดอกขายใครอยากจะมาซื้อ พันต้นพันอย่างนี้ได้ไหมครับ
ได้ได้ครับ ก็มีหลายราคา
จำหน่ายอะไรบ้างครับบอกได้เลยครับ
ทุกอย่าง
อ่าบอกได้เลยครับ
ก็มีขิงเฮลิโคเนียทุกอย่าง
ครับ
เฮลิโคเนียก็มีต่ำตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทยันหนึ่งพันบาทถึงว่าสี่ปีผมถึงจะทำได้เงี้ยผมก็เลยขายว่าเออเท่านี้
อ่า
แล้วก็สามสามปีสี่ปีผมก็ได้ไปกินยันสิบปีสิบห้าปียี่สิบปีมันทำไปเรื่อยๆไม่เน้นว่า ขายสองครั้งเอาตังค์คืนไม่ใช่
โอ้ยผมชอบแพงเลยขายสองครั้งเอากระตังคืนไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
ทำธุรกิจก็ทำให้มันอยู่ยาว
ต้องให้อยู่ยาว ต้องมีของแปลกใหม่กว่าของคนอื่นอะไรเงี้ย
ชอบวิธีคิดของคุณลุงประเสริฐมาก คือวันนี้มาให้ความรู้นะครับแล้วเขาก็ต้องอดทนนะครับกว่าจะคือ เออสดชื่นมาถ่ายแบบนี้ถามว่าทำไมมาถ่ายอะไรแบบนี้ให้คนดู บางครั้งคุณไม่ต้องทำอาชีพนี้อย่างที่ผมชอบพูดเลย
อ่าใช่ ไม่ต้องทำอาชีพนี้แต่ว่าคุณ
เอาแนวคิด
เอาแนวคิดให้แนวคิดมาใช่ใช่ที่เจ้าเจ้าเอาแนวคิด
เหมือนที่ผมชอบพูดใช่ไหม ทำเนี่ยเขาก็สำเร็จแล้วแต่ชอบดูเอิร์ธเหมือนกันทำไมถึงชอบดูเพราะเอาอะไร
ชอบดูชอบดู ก็ไปเห็นที่โน่นนี้เอ้ยเราก็มาคิดต่อของเรา
นี่แหละคือหลักของคนที่ประสบความสำเร็จเราดูแนวทางมีคนไปล้ม
มันต้องดูแนวทาง
ไปแล้วอย่างเช่นสมมติไปดูสวนมะกอเขาล้มมาแล้วแปดครั้ง
ใช่
ครั้งที่เก้าเขาสำเร็จเราดูแนวทางเขาทำไงถึงสำเร็จเราอาจจะไม่ได้ทำสวนมะกอแต่มาประยุกต์ใช้เพื่อจะให้คุณได้ดูว่าเขาคิดยังไงถึงประสบความสำเร็จ
อ่า ใช่ ใช่
แล้วถามว่ากว่าเขาจะประสบความสำเร็จสี่ปีต้องทน
สี่ปี
ที่เขาเรียกว่าเหมือนคนที่ล้มเหลวอะ
เนี่ยรอบบ้านนี่แหละรอบบ้านเนี่ยโอ้ยรอบที่มีแต่คนว่าคน
ใช่ไหม ต้องอดทนกับคนที่คนสายตามองกับความว่าล้มเหลวเนี่ยสี่ปี
ต้องอดทนทุกอย่าง
แต่เขาเชื่อมั่น เขามีความรัก มีความเพียร มีจิตจดจ่อ มีการแก้ไข การแก้ไขเนี่ยคือสำคัญที่สุด
ร้อยดอก
ร้อยดอก
เราต้องตัดไอ้ที่มันมีแปดสิบดอก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในไร่เราขายเสนอลูกค้าอย่าไปเอาที่มียี่สิบดอกไปเสนอลูกค้าที่ใหญ่สุดผลไม้ก็เหมือนกัน
เออ
ถ้าคุณไปคัดใหญ่สุดแต่มันมีนิดเดียวอ่ะคุณต้องไปนั่งฉีดยาฉีดฮอร์โมนเพิ่มอะไรมากมายไกลกองอ่ะ
อืม
มันต้องลงทุนเยอะ
ใช่ นี่คือวิธีคิดของคนที่สำเร็จจริงๆ
อันนี้นี่นี่คิดผมใช่เพราะยังไงลูกค้าเขาบินมาจากต่างประเทศเนี่ยผมก็จะชี้เลยสเปค
อืม
คุณเอาสเปคนี้นะโอเคผมมีแบบเนี้ย
อืม
ลูกค้าก็ตกลงปุ๊บเขาก็ไปพิมพ์บล็อกพิมพ์กล้องอะไรนี้ก็จบละไม่มีปัญหา
ทำยังไงให้มันได้ประโยชน์สูงสุด
ใช่ของในไร่เราที่มันเยอะที่สุดเอาทำยังไงให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ออกไปได้ใช่
ใช่ไหม ใช่ไหม
อย่าไปให้ออก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอีก แปดสิบ เนี่ยเราจะทำยังไง
ตบมือครับพระเอกซีรีส์ของผมครับ
ตรงนี้
เอฟ ซี ของเอิร์ธเองครับ คุณลุงประเสริฐครับ ผมตบมือให้จากหัวใจเลย เรียนรู้ความคิดกันเลยครับ คุณไม่จำเป็นจะต้องไปปลูกไม้ตัดดอกขายก็ได้ เรียนรู้ได้หลายอย่าง เรียนรู้เรื่องความพยายามความอดทนเรื่องความรักในการงาน
ใช่
เรียนรู้เรื่องความรักในการงาน เรียนรู้เรื่องความเพียร เรียนรู้เรื่องจิตจดจ่อ เรียนรู้เรื่องการแก้ไข เรียนรู้ถึงวิธีการขายขายยังไงให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียนรู้ถึงความอดทน ถ้าล้มต้องลุกขึ้นมา เขาบอกว่าตอนที่เขาล้มตอนที่เขาผิดหวังเขาไม่ได้เสียใจเลย แต่เขากลับคิดว่าทำยังไงก็ได้ให้เขาประสบความสำเร็จ ไม่ยอมท้อไม่ยอมแพ้
บวกมันบวกให้เราขึ้นมาอีก
บวกขึ้นมาอีก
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 ไม่ใช่พูดแล้วมาถอยไม่ใช่
โหเนี่ย
อันนี้สู้
มีความสุขมากครับ วันนี้ที่ได้มาถ่ายขอบคุณคุณ
ครับผม
ลุงประเสริฐมากนะครับ ฝากเบอร์โทรเลยครับ
เบอร์โทรผมศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก สาม หนึ่ง สอง สอง สี่ครับ
เดี๋ยวคุณเอากระดาษปากกามาจดนะครับ เดี๋ยวคุณลุงประเสริฐก็จะพูดช้ามากๆ
ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก สาม หนึ่ง สอง สอง สี่
ตรงนี้อยู่ตรงอำเภออะไรจังหวัดอะไร
อำเภอท่าม่วงตำบลท่าตะเคราะห์อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี
มาเที่ยวดูได้ไหมครับ
ได้ครับ
การให้ที่ดีที่สุด
ดีเป็นรายการที่ดีโอเค
โอ้ขอบคุณมากครับ
จริงๆแล้วไม่ได้ไม่ไม่ได้ยกยอคือดูแล้วเออมันก็มีประโยชน์มีความรู้หลายๆเรื่องอะที่ที่ที่ไป
ครับ เขาบอกเขาเอานำไปประยุกต์ได้จริงๆ
ได้ได้
การให้ที่ดีที่สุดคือการให้ความรู้และให้ปัญญา สิ่งสำคัญที่สุดคือคุณต้องยืนลำแข้งลำขาของตัวเอง
ใช่
เออสดชื่นเป็นกำลังใจให้กับทุกอาชีพจะไปถ่ายซีรีส์ทั่วไทย ไปทำให้มันคึกคักคึกคืนทั่วไทยนะครับ เอาความรู้มาให้ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เออสดชื่นเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ เมื่อคุณมีสติก็จะมีปัญญา เมื่อคุณมีปัญญาคุณก็จะสด
เชิญ
ชื่ น ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ